ไหลแล้วครับไหลแล้ว สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ FarmerBoy พามาดูการดั้มมันสำปะหลังครับ นี่ รถหกล้อมาแล้ว เพิ่งลงจากตาชั่งมาเลยครับ FarmerBoy ไม่แน่ใจว่ากี่ตันนะครับเป็นหกล้อยาวแต่บรรทุก มันเป็นกระบะต่ำครับ เดี๋ยวเบื้องต้นพามาดูตาไอ <laughs> ตัวทีครับพามาดู ดัม นะ ดัมของ ลานนี้เป็นแบบนี้ครับใช้ ไฮดรอลิก ของ เป็น ใช้คำว่าของดัมรถ10 ล้อแหละครับ ยก เดี๋ยวเบื้องต้นก็รถก็จะ ถอยมาจากนู่นครับ ตอนนี้ FarmerBoy อยู่ที่ทรัพย์เจริญ พืชผลครับ
เล็กเนี้ย ก้าวออกคือว่าออกง่ายนี่
เดี๋ยวทาง ทีมงานของ ลานมันก็กำลังเตรียมดัมอยู่ครับเพราะว่ารถช่วงยาว ครับก็เนื่องจากว่า ขนาดช่วงรถของ6 ล้อคันนี้เป็นรถช่วงยาวครับ ก็ ไอตัวชุดดัมมันสั้นครับต้องถอดเอาเหล็กกันชิ้นนั้นออก ก็เดี๋ยว มาดูว่า รถตักแชมป์ จะยกตัว กาด รถตกตรงนี้ออกได้หรือเปล่าครับ อันนี้เป็นการเตรียมงานอยู่นะครับ ก็เป็นงานที่ค่อนข้างอันตรายหน่อยครับ ไม่น่ามีปัญหาครับ ค่อยๆถอนขึ้นละ
มาไหนเงย
ขึ้นง่ายๆเลยครับตะกี้มันไม่ balance เรียบร้อยครับเอาออกได้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันตอนที่ รถหกล้อมาอีกทีครับ มาแล้วครับ รถ หกล้อบรรทุกมัน ถอยเข้ามาแล้ว นี่ FarmerBoy ต้องหลบก่อนครับ งานอันตราย นี่ครับเห็นไหมครับ ช่วงรถหกล้อมันยาวครับ คือถ้ารถยาวมันจะพอดี นี่ครับล้อหน้าก็จะ พอดีกับ ของฐานของดัม เดี๋ยวทางทีมงานก็จะ คล้องโซ่ครับ เพื่อไม่ให้รถตก พอดีกับกระบะดำเป๊ะเลยครับ เดี๋ยว ทางทีมงานก็จะ คล้องโซ่ กับ ตัวคานล้อหน้า เดี๋ยว FarmerBoy พามาดู ตอนที่ ยกดัมเลยครับ นี่ ตอนนี้ก็ ของโซ่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว มาดู สตาร์ท ระบบไฮดรอลิกแล้วครับ ยกดัมแล้วเดี๋ยว FarmerBoy พามาดู ดูไกลๆหน่อยนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะอันตรายครับ มันเริ่มหล่นลงแล้วครับ ครับ เริ่มไหลแล้วครับเริ่มไหลแล้ว ไหลแล้วครับไหลแล้ว ตะกี้ FarmerBoy ไม่ได้ไปดูว่ากี่ตันครับรถคันนี้ พอดีว่ามีเบลต์อยู่กลางคันครับมันก็เลย ติดติดหน่อย เรียบร้อยครับ
ไงง่องเลยนะ
อันนี้คือเท่าแก่ใหญ่มาคุมงานเองครับ
ไงง่อง
ไงง่องเลยครับขี้ฝุ่น มันครับ ฝุ่นที่ติดมากับ หัวมัน นี้เรียบร้อยแล้วก็ปลดล็อกรถแล้วก็กลับไปชั่งรถเปล่าครับ เป็นอันจบครับ ก็สำหรับวิดีโอการมาดัมมันที่ทรัพย์เจริญพืชผลอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนี้ก็ FarmerBoy ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับก็ฝากกด Like กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีวิดีโอดีๆนำมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ